Da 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 da. When I popped off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็กน้อยดัมซิ่ง <laughs> แค่นี้ก็ได้หยอกนะมีความสุข คลิปนี้ก็มาหาทีมงานครับผมลงคลิป เพิ่งได้ลงคลิปครับผมวันนี้ก็เพิ่งว่างครับผม โดนแกล้งแล้วมาถึงไง วันนี้ก็ทีมงานมาวิ่งงานอยู่ที่บ้าน เพื่ออะไรเสียโพง <laughs> แค่ได้แกล้งก็มีความสุข งานก็ใกล้จะเสร็จแล้วผมเอา300เที่ยวเมื่อวานนี้ก็ทีมงานก็มาวิ่งผมแต่อีกไม่ได้มาหา วันนี้ก็น่าอีกน่าจะเหลือประมาณสัก20เที่ยว30เที่ยวได้ครับผม ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เอ๊ะก็เพิ่งมาหาทีมงานผมพอดีเห็นเสียโป้ง เขาลงสตอรี่ครับผมก็เห็นปักหมุดว่ามาวิ่งงานอยู่ที่บ้านสี่แยกครับผมก็เลยมาหา แค่ได้แก้ก็มีความสุข <laughs> แค่ได้แก้ก็มีความสุข เฮ้ยกล้องมันย้อนแสงมานี่ อู้มีแต่โคลนลูกพี่ดูอ่ะมีแต่โคลนด้วย มีความสุขกับลูกพี่ ไม่ได้อู้ นูนูนู พอแล้ว ไปหมดบูสลัก แค่ได้แก้ก็มีความสุข ดู ตักดินใส่แล้ว แอคอยู่ดักเดียว ดู กล้องอาจจะสั่นๆบ้างผมก็เติมคลิปบ้างสั้นกล้องก็ได้ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาเสียโป้งครับผมพอดีทีมงานก็ทำงานอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านก็เลยมาหา มาอยู่กับเจ้าซานี่ SY 204อีกเช่นเคย ไม่รู้ว่าเอ็กถ่ายย้อนแสงหรือเปล่าเพราะว่ามัน <laughs> ได้แก้ก็มีความสุข ตอนแรกเอ็กว่าจะไปยืนอยู่ฝั่งนู้นก็มันไม่มีที่ยืนครับผม ก็เลยต้องมุดมาเอาถ่ายอยู่ที่ป่า เบี่ยงมาโดนต้นไม้ก็ชิบหายแล้ว ดินค่อนข้างจะเปียกตัวผมมาเอาดินอยู่ในโคกในป่า มาเอาดินอยู่ในโคกในป่าผมไม่ว่าพื้นที่ ที่จะไปเอาดินก็มัน อันข้าเจ้าปลูกนะอันปลูกเขาปลูกน้ำเดี๋ยวพี่น้องก็เริ่มไปเอาบ่ได้ เหลือทางให้น้องไปเด้อ ชอบมองเลยทีตรงเลย เดี๋ยวว่านะพักเที่ยงละ พักเที่ยงละ พักหรอ หมดละ แค่ได้แอคก็มีความสุข แค่ได้แอคก็มีความสุข รถเปื้อนหมดเลย รถน่าจะได้ประมาณเกือบ2 ปีได้แล้วครับผม ทำได้ทำตาขึ้นเป็นได้อยากหัวใจลูกพี่ กล้องอาจจะสั่นๆบ้างครับผม ดู พื้นนาดูพื้นที่ที่ขุดก็ มีน้ำออกด้วยครับผม ดินค่อนข้างก็จะเปียกครับผมแบกไม่ได้ ก็มาวิ่งงานที่งานหดหวยผมที่เอ็กมาหาเทียโป้งครั้งแรก โอ้ครั้งนี้มาอีกรอบครับผมมา เอามาวิ่งประมาณสัก300เที่ยวได้ครับผม งานหดโหดที่เสียโป้งที่เอ็กมาหาเสียโป้งครั้งแรกๆครับผมที่เอาประมาณ 3,000 เที่ยว 4,000 เที่ยวครับผม วันนี้เมื่อก่อนเอารถของบริษัทถ่ายครับผม เมื่อก่อนเอารถของบริษัทเอารถของบริษัทขุดผมแต่วันนี้เอารถของ ทีมงานมาขุดเอง <laughs> แกล้งละแกล้งละ ดูเอ้ยคืออะไร ถ่ายคลิปเองละ ไม่ตักกินเราลูกพี่พักเที่ยงเราบอก ถ่ายใครดูเนาะดีเนาะลูกพี่เนาะ <laughs> ถ่ายใครดูเนาะลูกพี่ ไม่ได้ออกจากบ้านเลยเองเลย อยู่แต่ในบ้านเพิ่งรู้ว่าทีมงานมาขุด งานอยู่ตรงนี้ก็เลยมาหา โอ้มันพูดในป่าโคกเลย ไม่รู้จะไปตรงไหน พักเที่ยงแล้วก็นี่ เอ็กก็ คือเอ็กรู้สึกว่าเอ็กลงคลิปก็1 เดือนลงคลิปหนึ่งก็ผมเอ็กก็เพิ่งสังเกตตัวเองว่าเอ็กลงคลิปเดือนหนึ่งลงครั้งหนึ่งครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยว่างผมเดี๋ยวนี้ก็ปิดเทอมแล้วครับผม ปิดเทอมแล้วก็ ว่างพอดีก็เลยมา ทำคลิปให้ FC และท่านผู้ชมดูสักหน่อย พักเที่ยงแล้วบ่อนทำไมเงียบๆกัน เอ็กก็เพิ่งว่างครับผม ตอนนี้ก็ปิดเทอมไปที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะทำคลิปสบายแล้วครับผมไม่มีงานแก้ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ทีมงานจะมีงานวิ่งมีงานทำหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็น ฤดูฝนด้วยครับผม อาทิตย์ที่แล้วก็ฝนตกหนักมากครับผมตกเกือบ ทั้งวันทั้งคืนทีมงานก็จอดรถไว้ไม่ทำงานไม่ได้ครับผม วันนี้ก็แดดออกพอดีก็ มาวิ่งงานซะเลยครับผม พอมีงานก็วิ่งครับผมพอได้ค่ารถส่งงวด <laughs> ส่งงวดได้กี่ อะไรลูกพี่ สวยสวยสวยเยี่ยม <laughs> ได้อยู่ท่านี้ได้อยู่ ได้อยู่ คือหลายคนครับกันเลย ดู ฮะ พับปุ้งกีได้แค่นี้เหรอพี่ พับปุ้งกีเข้าอีกไม่ได้เหรอ หรือพับสุดเดะ สุดละ จอกเท้พับปุ้งกีได้แค่นี้ ได้อยู่ ดู บ่มีอย่างคิดบ่มีอย่างคิด ฟาดเขาก็ไม่ซะหมุนไปหมุนมากกันเลย <laughs> ไม่มีอะไรทำเลยพี่ ไม่มีอะไรทำ เป็นอะไรอยากหัวไปสู วันนี้ก็รถวิ่งกันอยู่3 คันครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากผมก็ มาถ่ายเสี่ยโป้งเล่นๆครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเอ็กซ์ด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ